ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่ 6 เมษายน 2562 บัดนี้ ได้ถึงเวลารายการธรรมะจากวัดดอยท่าเสา ส่วนรายการธรรมะของวัดพระแท่นศิลาอาสน์ก็ไม่ได้หายไปไหน ได้ทรงจำพระไตรปิฎกเป็นจำนวนมาก ก็แรกเริ่มเดิมทีก็มาจากวัดพระแท่นศิลาอาสน์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์ หรือวันอังคารผ่านพ้นไปแล้วประมาณเท่าไร ก็นับเป็นเวลาชั่วโมงของพระไตรปิฎก ที่ผู้บรรยาย หวังแต่จะทรงจำพระไตรปิฎกให้ได้มากที่สุด ไม่หวังไม่ต้องการ ที่พึ่ง หรือสิ่งอื่นใด ที่สูงเกินไปยิ่งกว่าพระไตรปิฎก ถ้ามีโอกาส ได้ออกไปอยู่ตามบ้าน หรือตามชนบทต่างๆ แถวด้านนอก ก็หวังที่จะยึดมั่น เอารัตนะ คือพระไตรปิฎกเป็นที่พึ่ง เล่มที่ 15 มีอรรถกถาอธิบายความสองเล่ม คือเล่มที่ 24 กับเล่มที่ 25 เล่ม 24 แบ่งเป็นสองภาค ภาคที่หนึ่ง เป็นการประมวลปัญหาของเทวดา และปัญหาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ในการบรรยายในรอบแรก รอบที่หนึ่งนั้น ผู้บรรยาย ได้ดำริข้ามพ้นไปแล้วเล่มที่ 15 เนี่ย เพราะพระไตรปิฎกฉบับพระพุทธพจน์ ที่ท่านเห็นอยู่ในตู้ประมาณ 40 กว่าเล่ม จะมีบันทึก แต่เพียงคาถาสั้นๆ ถามตอบถามตอบเหมือนกันนั่น พระสูตรละ 8 แถวบ้าง พระสูตรละ 12 แถวบ้าง แต่พอมาถึงรอบที่สอง อินทรีย์ทั้งหลายห้า มีศรัทธาเป็นต้น อันวิริยะปรุงแต่งแล้ว ให้กระทำความเพียรให้หนักยิ่งกว่านี้ จึงได้เกิดมีรอบที่สองขึ้น รอบที่สองของพระไตรปิฎกรอบนี้ ระวังอย่างเต็มที่ จะไม่ยอมให้โลกกระทำใดๆมาปรุงแต่ง ให้ต้องพูด ให้ต้องบรรยาย ไปตามอำนาจ แห่งอคติทั้งหลายมีฉันทาคติเป็นต้น นอกจากอรรถกถาตีความพระพุทธพจน์ ที่พระอานนท์เถระ รวมทั้งพระอรรถกถาจารย์ 499 องค์ ผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้ทันได้รู้ ได้เห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อธิบายความไว้อย่างไร จนมาถึงสมัย พระพุทธโฆษาจารย์ ยังได้ร้อยกรองไว้เป็นภาษามคธ ชั่วโมงที่ 27 ชั่วโมงนี้ ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 อรรถกถา อธิบายความ ผู้บรรยาย ได้ศึกษาค้นคว้า จากฉบับของมหามงกุฎ เล่มที่ 24 ข้อที่ 293 ดำเนินความว่า ชันตุสูตร ข้าพเจ้า ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งได้มีพระภิกษุจำนวนมากต่อมาก อยู่ในกุฏิอันตั้งอยู่ในป่า ข้างภูเขาหิมวันในแคว้นโกศล พระเรานั้นเป็นผู้ที่ฟุ้งซ่านเย่อหยิ่ง ฟุ้งเฟ้อ ปากกล้าวาจาพร่อยๆได้หลงลืมสติ ขาดสัมปชัญญะ มีจิตคิดนอกลู่นอกทาง คิดให้มั่นท่านโลกท่านสมัย ปล่อยตัวตามเยื่องอย่าง หรือให้เหนือกว่าคฤหัสถ์ทั้งหลาย พระซุมหมู่เพิ่นนี่ สิพากันสร้างกุฏิถวายเจ้าอาวาส อยู่มาในวันหนึ่งนะเป็นวันอุโบสถ15 ค่ำ เทพบุตร เทวดา ผู้มีนามว่าชันตุ ได้เข้าไปหาพวกภิกษุเหล่านั้น จึงได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้น ด้วยคาถาทั้งหลายว่า โอ้ยพระคุณเจ้าตั้งแต่กี้ตั้งแต่ก่อน แต่ก่อนมาเนี่ยพวกภิกษุสาวก ของพระโคดม อยู่จังใดก็ได้ เป็นผู้อยู่อย่างง่ายๆไม่มักได้ ในการแสวงหาบิณฑบาต ไม่มักได้ ในการแสวงหาที่หลับที่นอนที่นั่ง แต่ก่อนเนี่ยพระภิกษุทั้งหลายท่านรู้ว่า สิ่งทั้งปวงในโลกมันไม่เที่ยง โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน ท่านจึงได้กระทำที่สุดแห่งความทุกข์ได้ แต่ว่าพระคุณเจ้าเรานี้ พูดแล้วระวังตัวยาก พระสูตรข้อ293ชันตุสูตร ระวังตัวยาก ท่านเหล่านี้ทำตัวให้เป็นคนเลี้ยงยาก เหตุคือมหาชำนาญเนี่ย ไม่ใช่ คามะโภชโก ไม่ได้แปลว่ามหาชำนาญ เขาแปลว่าผู้บริโภคซึ่งหมู่บ้าน โภชกะนั้นบริโภค คามะ เอาละเข้าใจ ขอให้เข้าใจศัพท์แล้วจะขอดำเนินความ ด้วยภาษา อันมีมาในภาษา ของภาษา ลุ่มแม่น้ำโขง ขออ้างอิงหลักไวยากรณ์และขอใช้สำนวนที่ฟังง่าย เฮ้ยเท่าพ่อใหญ่กำนัน ทำเหมือน นายบ้านในตำบล ถ้าพูดอย่างนี้มันไม่รู้เรื่องกินกินแล้วก็นอน คามะโภชโกนะ ชอบไปจบ ไปในเรือนของคนอื่นๆ ในเรือนของผู้ใหญ่บ้านคนอื่นๆมีใช้ศัพท์ว่าคามะสามิ แปลว่าในเรือนของท่านผู้ใหญ่บ้าน ข้าพเจ้าขอทำอัญชลีต่อท่าน ขอโทษล่วงเกินจงอย่าได้มี ขอโอกาสได้พูด ได้กล่าว กับท่านบางพวกในที่นี้ว่า พวกท่านจะถูกเขาทอดทิ้ง จะทำให้หมดที่พึ่ง โอ้ยผู้ขา ขอส่วนบุญส่วนกุศล จะทำให้เป็นเหมือนพวกผีเปรต ที่เว้ามาเนี่ย บ่ได้หมายเอาทั้งหมดเด้อ แปลว่าที่ข้าพเจ้ากล่าวนี้ ไม่ได้หมายเอาไม่ใช่ที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ หมายเอาพระภิกษุ จำพวกผู้ที่ท่านอยู่อย่างประมาท ผู้เพิ่นบ่เป็นจังสั้นก็มี ท่านพวกใดเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทข้าพเจ้า ขอนมัสการท่านพวกนั้น อรรถกถาจารย์ท่านว่ากล่าวพูดกล่าวไว้ว่าอย่างไร อรรถกถาจารย์ท่านพูดกล่าวไว้ว่า บทว่าโกสเรสุวิหรันติดำเนินความว่า เราภิกษุเป็นอันมากต่อมาก รับกรรมฐาน ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วพากันไปอยู่ที่ปลายแดนแคว้นโกศล โอ้ยอยู่ไปได้จักน้อย เริ่มแสดง รูปธรรมนามธรรม ยุ่งเกี่ยวกับรูปธรรมนามธรรม สวมลูกประคำดีควาย คาดประคตเอวคอปานว่ากระตุด ลูกปืนกลสะพายย่าม เข้าป่าปีนภูเขาหาว่านหายา เป็นผู้มีปกติฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเพราะท่านสำคัญ ในสิ่งที่มันมีโทษว่ามันไม่เป็นไรเป็นสิ่งที่ไม่มีโทษ เฮ็ดไปโลดบ่เป็นหยังดอก เพราะท่านสำคัญในสิ่งที่ไม่ควรว่าควร นิดนิดหน่อยหน่อย จะเป็นไรไป หาชำนาญยิ่งกว่านี้อีกเอาแล้วเอาแล้ว ปัณณรเสก็แปลว่าวันอุโบสถ ท่านก็ยึดถือบอกว่าต้องเป็นวัน15 ค่ำ ยึดมั่นถือมั่น มีทิฏฐิเป็นหลัก เป็นที่อิงอาศัย ถ้าหากว่าเป็นเดือนขาดแรม14 ค่ำ พวกท่านเหล่านั้น ก็จะมีความสำคัญกันว่า ไม่ใช่วันอุโบสถ เพราะท่านได้สำคัญในสิ่งที่ควรว่าไม่ควร สำคัญในสิ่งที่ไม่มีโทษว่าเป็นสิ่งที่มีโทษ บทว่าอุณณทาก็ได้แก่ พระภิกษุเหล่านั้นมักชอบ ตั้งท่าแต่งท่า วางท่า ทำดังว่าเข้าสมาธิเดินเข้าสมาธินั่ง ทำดังว่าถ้อยคำเนี่ย มีค่ามีราคา ปานกันกับทองคำ แล้วก็มักแกล้งเข้าฌานสมาธิให้คนเห็น บาดเพิ่น ได้เห็นโยมมาหลายๆ พากันเข้าแถวนั่งสมาธิ พากันยกมานะที่เปล่าๆขึ้นตั้งไว้ เป็นที่ยึดมั่นถือมั่น โอ้โธ่ จีวรเพิ่นมาเลย จากมันปะแนวใดตัวแนวใด ถ้าพระภิกษุรูปใดทรงจีวรเช่นนี้ ใช้บาตรโอโลหะเช่นนี้บาตรมันกับบาตรบอกอย่างนี้ อยู่ในวิหารเช่นนี้เช่นนี้ พระภิกษุรูปนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ พอนานเข้านานเข้า หนักเข้าหนักเข้า โอ้ยข่อยนี่ บ่อยากสิโถถีถุย กับซุ่มหมู่เจ้าผู้ถูกถุย พูดวาจาลี้ลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน พูดพาดพิงถึงอุตริมนุสธรรมบอกคุยบอกมือได้ ประกอบด้วยความฟุ้งเฟ้อ มีการตกแต่งจีวรบาทเสนาสนะ ประดับร่มประดับรองเท้าเป็นต้น มีถ้อยคำกล่าวร้าว อยากสิเว้าหยัง อยากสิเว้าหยังหยังก็เว้า บ่มีความเกรงใจไผบ่ไว้หน้าอินหน้าพรหม ไม่ประหยัดถ้อยคำ เพ้อเจ้อเจรจาถ้อยคำไร้สาระได้ทั้งวัน จิตที่ควรจะกระทำในที่นี้ ภิกษุทั้งหลายก็หลงลืมเสียในที่นี้แหละ ปราศจากความรอบรู้ เว้นจากสมาธิที่เป็นอุปจารและอัปปนา มีอินทรีย์เปิด เหมือนครั้งที่ยังเป็นคฤหัสถ์ ไม่มีความสำรวม ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ บ่าคุณเจ้าทั้งหลาย ซุ่มมือพล พากระเทศยัง มาลุกปุกเปกไปทั่ว บทว่าอุโปสถีในวันอุโบสถ ประกอบศัพท์บอกว่าปัณณรสี ให้ห้ามวันอุโบสถแรม14ค่ำเป็นต้นเสีย ต้องเป็นเมื่อ15ค่ำถึงสีเฮ็ดอุโบสถได้ ปัณณรสีนะ เทวดาจึงได้เข้าไปหา เพื่อที่จะกระทำการทักท้วง พระคุณเจ้าเรานี่ไม่วี ได้ยินว่าเทพบุตรผู้มีนามว่าชันตุนี้คิดว่า ภิกษุเหล่านี้รับกรรมฐาน ในสำนักของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ท่านยังมีพระชนอยู่ แล้วก็พากันออกไป แต่บัดนี้ก็ยังเป็นผู้อยู่ด้วยความเป็นผู้ประมาท พูดมากเกิน สร้างขีนาเทวดาเดียวหรือ ภิกษุเหล่านี้ถูกเราทักท้วง ในสถานที่นั่งแยกๆกัน จักไม่สำคัญ จักไม่พากันยึดถือเอาถ้อยคำของเรา จำเราจะต้องไปทักท้วง ในเวลาที่มารวมกันเยอะๆ รอจนถึงวันอุโบสถแล้วก็รู้ว่า ภิกษุเหล่านั้นประชุมกันแล้ว จึงได้เข้าไปหา เป็นจังไดละมูเจ้า พวกขี้ดื้อนี่นี่ ติท่าเหมือนกับนายแบบนี่ ถูกเทวดาต่อว่าต่อขาน เทพบุตรนั้นนั่งคุกเข่าประนมมือ อยู่ในท่ามกลางแห่งภิกษุทั้งหมด ได้กล่าวด้วยคาถาทั้งหลาย ในคาถาเหล่านั้นน่ะ เพราะเหตุที่สภาพเป็นโทษของผู้ที่ไม่มีคุณของผู้ที่ไร้คุณ ย่อมจะปรากฏพร้อมกับการกล่าวคุณของอีกฝ่ายหนึ่ง ฉะนั้นเทพบุตรเมื่อจะกล่าวถึงคุณก่อน จึงกล่าวคาถาว่า สุขชีวิโน ปูเรอาสุงเป็นต้น แปลความว่า เฮ้ อันนี้นะกับข้าวเรามันเย็นแล้ว พอท่านยก โจ้ไปหากับไฟมาจูดให้มันฮ้อน แต่ก่อนละบ่เห็นเพิ่น ได้ยากปานนี้ พวกภิกษุแต่ก่อนนะเขายังชีพให้เป็นไป ด้วยอาหาร คลุกร่วมกันในบาตร ซึ่งเที่ยวไปตามลำดับกอกในตระกูลสูงและตระกูลต่ำแล้วจึงได้มา บัดนี้เมื่อจะกล่าวโทษของภิกษุเหล่านั้นจึงกล่าวว่าทุปโปสังเป็นต้น ทุปโปสัง เทพบุตรกล่าวอธิบายว่า เปรียบเสมือนนายบ้าน เฮ็ดคือเฒ่าพ่อกำนัน เยี่ยมประชาชนในหมู่บ้านบริเวณตำบล ให้ผู้ใหญ่บ้าน นำนมสดนมส้นส้มข้าวสารเป็นต้น มากินชั้นใด แม้พวกท่านตั้งอยู่ในอเนสนา ในการแสวงหาอันไม่ถูกไม่ควรมาเลี้ยงชีวิตของพวกท่าน ก็คือกันฉะนั้น พวกท่านไม่ต้องการ ด้วยการเรียนอุเทศ การสอบถาม และไม่มีการใส่ใจกรรมฐานเลย เฮ้ย เพิ่นนอนแผ่พักขวา นอนปล่อยมือปล่อยเท้าอยู่บนที่นอน เฮ็ดปากอ้าตาโหล ทำปากอ้าน้ำลายเหนียว ดวงตาอิดลุย ว้าวโพดไปดอกเว้ย ไม่มีว่าเองนี่แหละ แล้วก็ชอบไปในเรือนของคนอื่น ในเรือนของตระกูลของพวกลูกสะใภ้เป็นต้น หมกมุ่นอยู่แต่ด้วยอำนาจของกิเลส เปรียบเสมือนกับคนตาย คนตายที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ย่อมจะถูกพวกนกต่างๆเป็นต้น ที่กินเป็นอาหาร แม้เราญาติก็เป็นที่พึ่ง ของบุคคลผู้ที่ตั้งอยู่ในการแสวงหาอันไม่สมควรเหล่านั้นไม่ได้ รักษาไม่ได้ ให้สิไปคุ้มครองเพื่อนได้ ฉันใด ภิกษุทั้งหลายก็ฉันนั้น ก็เป็นพ่อปานๆกัน มันก็ปานกันกับเทศให้คนตายฟัง ย่อมไม่รับโอวาทและคำพร่ำสอน แต่สำนักของอาจารย์และอุปัชฌาย์เป็นต้น เพราะฉะนั้นภิกษุเหล่านั้นจึงถูกทอดทิ้ง ไม่มีที่พึ่ง คนบอกบ่ได้สอนบ่ได้ จึงเป็นเหมือนคนตายที่เขาละทิ้งแล้วไปต่อกันที่พระสูตรจบแล้วพระสูตรข้อนี้ไปต่อกันที่พระสูตรข้อ295มีชื่อว่าโรหิตตสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย เมื่อร่วงราตรีแห่งปฐมยามไปแล้ว เอ๊มีมองใด มีบ่นอมองใด บ่เกิดบ่ตาย เทพบุตร เทวดาองค์หนึ่งผู้มีนามว่าโรหิตัสสะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับได้ทูลว่าณโอกาสใดหนอ บุคคลจึงไม่เกิด ไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัติ มีแน่จักหน่อยบ่ อันบุคคลอาจหรือ เพื่อที่จะบรรลุถึงที่สุดแห่งโลก ด้วยการเดินทาง มีบ้างไหมหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มองนั่น ข่อยบ่ได้เอิ้นว่าที่สุดของโลก ไม่เรียกโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดของโลก ว่าเป็นสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น ควรจะบรรลุได้ด้วยการเดินทาง โอ้ เหลือเชื่อขนาดเลย น่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้า ไม่เคยมีพระเจ้าค่ะ พระดำรัสนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วว่า โอกาสใดบุคคลไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ เรามาเรียกโอกาสนั้น ว่าเป็นที่สุดของโลก เป็นสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นควรบรรลุได้ด้วยการเดินทาง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บ่อยากสิเว้าพื้น เรื่องความเก่าเข้าหลัง เดี๋ยวข้าเจ้าสิสั่งความคุย หมายความว่าขี้เกียจจะโม้ แต่ปางก่อนข้าพระองค์เป็นฤาษีชื่อว่าโลหิตัสสะ เป็นบุตรของอิสระชน มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศ มีความเร็วปานจรวด ประดุจอาจารย์สอนศิลปะยิงธนูจับธนูมั่นชาญศึกษา ชำนาญมือ เคยประลองการยิงธนูมาแล้ว สามารถ ยิงผ่านเงาต้นตาล ตามขวางได้ด้วยลูกศรขนาดเบา โดยสะดวกง่ายดาย การย่างเท้าของข้าพระองค์เร็วปานนี้ ประดุจว่าออกจากมหาสมุทรด้านทิศบูรพา ก้าวถึงมหาสมุทรด้านทิศประชิม ข้าพระองค์ประสงค์อยู่แต่เพียงว่า จักบรรลุถึงที่สุดแห่งโลกด้วยการเดินทาง ถึงจะประกอบด้วยความเร็วขนาดนี้ เว้นจากการกินการขบเคี้ยวการลิ้มรสอาหาร ไม่มีการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เว้นจากการระงับความเหน็ดเหนื่อยด้วยการหลับนอน บ่ต้องหลับบ่ต้องนอน เดินทางลูกเดียวถึง 100 ปี เดินทางตลอด 100 ปียังไม่ถึงที่สุดแห่งโลก มาตายถิ่มขลอกลางทาง เรื่องน่าอัศจรรย์เรื่องที่ไม่เคยมี พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า โอ้ย หล่าเอ้ย ถ้าหากว่าข่อยไปบ่ฮอดนะ ข่อยก็สิบ่เว้าสู่เจ้าฟังหรอก เรานี่แหละเป็นผู้บัญญัติโลก แต่ว่าเราบัญญัติโลก บัญญัติโลก เหตุเกิดแห่งโลก การดับไปแห่งโลก ทางที่ถึงความดับไปแห่งโลก ในร่างกายอันมีประมาณวาหนึ่งนี้ พร้อมทั้งสัญญา พร้อมทั้งใจของ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่มีใครที่จะบรรลุถึงที่สุดแห่งโลกด้วยการเดินทางได้ ฉะนั้นเราจึงได้บัญญัติสัจจะสี่ ลงในร่างกายที่ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ อย่าสะไปแสวงหา เราไม่ได้บัญญัติไว้ ลงไปในไม้หรือลงในก้อนหินเป็นต้น เอาละ สำหรับรายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอท่านผู้ฟังจงโชคดี